โอ้สามเณร มาโปรดแม่ บวชให้โครงการนี้ถวายเป็นพระราชกุศลแก่พ่อหลวง วันนี้โปรดแม่แป๊ว ให้พรแม่ด้วยสามเณร
สวัสดีค่ะตอนเปิดสังคมและสังคมป้า เป็นอะไรที่จะไปกับไหมมีความสุข
ยิ้มให้แม่ด้วยเลย โอเคให้แม่กราบสวยๆ
ตาแดง
โอ้ตักบาตรลูกชายสามเณร เดี๋ยวให้พรแม่ด้วยนะสามเณร ให้พรแม่ด้วย พนมมือทีเดียว
สาบาโลสาบาโตสาบาโลสาบาไทยสาบาฮอตาเนียจังไรวิบันไต
ขอให้โยมแม่
ขอให้โยมแม่มีความสุข
ยิ้มสวยๆให้แม่ด้วยโอเค ไปล้างเท้า
ด้วยปึ้ง เปิดอ้าว
ล้างเท้าดีๆ โอ้วันนี้พี่เตยมาใส่บาตรน้องเนน ให้พรพี่เตยด้วยครับน้องเนน
ไม่หมดเลยเอาหมดเลย
อ๋อจะเอาให้หมดเลยอ่า
อืม
ไม่หนัก
โอ้ได้หมดเลยให้พรพี่เตยด้วย ปิดฝาบาตร
บาบาโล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  เดินเดินโดยวิวันไทย
ขอให้
ขอให้ทุกคนมีความสุขครับ
ไปล้าง
คนดิ
ไปล้างเท้า
ของเนน ของเนนดีกว่า
ไปล้างเท้ากับเพื่อนด้วย
คน ติดเนี่ย
ก่อนเนนเปิดก่อน
แล้วเขาจับเอง
อ่ะตักเองเหรอ อ่ะเนนเปิดเปิด
เขาจับเอง
เปิด
อันไหนเน้นกรจับหัวน้องหน่อยเน้นกรจับหัวน้องหน่อยไหน
ถ้าเจอน้องต้องก้มนะ
น้องกรครับ น้องกรครับ
ครับผม
เมื่อวันนั้นน่ะมีสื่อชาวจีนเขามาถามว่าน้องกรครับ ถ้าโตขึ้นน้องกรอยากเป็นอะไรครับ
เป็นเณรแล้วก็เป็นพระ
ว้ายก็ตอบแบบนั้นเลยเหรอครับ
อืม
แล้วกรไม่กลัวเหรอครับ
ไม่กลัว
ไม่ได้เที่ยวไม่ได้กินไม่ได้นอนกับแม่เลยนะครับ
ครับ
กรอยากเป็น
บอกครูภาวนาว่ารักคน
ว้าย จริงเหรอ
จริง
เอาจริงๆเหรอ แล้วแม่
แม่ก็ทำตามมาให้ก่อน
เอาเหรอ แล้วทำยังไงอะปานะแม่ทำไม่เป็นอะ ทำยังไงครับแล้วก็จะฉันน้ำอะไรอะถ้าสมมติตอนนั้นถ้าเกิดตอนเป็นเณรอะ
น้ำปานะ
ปานะอะเอาน้ำอะไรครับ
น้ำแอปเปิ้ล
อุ้ยแอปเปิลสดๆอะนะ โอ้โหมันแพงนะ กินได้เหรอ แต่ทำให้กรกินคนเดียวเหรอ
ครับ
อืมกรอาจารย์บอกเปล่าว่าให้กรบวชอ่ะ
ให้
อ๋อ แล้วแล้วใครเป็นคนใส่ชุดนี้ให้กร
อาจารย์
อ่ะแล้วทำไมใส่อ่ะ
มัดอกด้วย
มัดอกด้วยโอ้โห
ตอนนั้นก็ใส่ไปแล้วเลอะ
เหรอ
เลอะน้ำ
อ๋อ อาจารย์ก็เลยเปลี่ยนชุดให้เพราะว่าชุดหมดแล้วใช่ไหมไม่เหลืออะไรแล้วนอกจากผ้าผืนนี้ใช่ไหม อ๋อมันมีเหตุผลเหรอ
อันนี้เศษขยะ
อ๋อ
ไม่เลอะ
เศษขยะของอาจารย์อาจารย์ก็เลยเอามาใส่ให้ใช่ไหม อ๋อ
สะบัดสะบัด
สบายสบายอืม
อันที่มันขาวๆ
อืม
ก็ เลอะไปหมด
เลยไปหมด แล้วพรุ่งนี้จะเอาอะไรไปบิณฑบาตอ่ะ
ชุดนี้แหละ
เฮ้ยชุดนี้เดี๋ยว อะไรมันจะเห่าเปล่า มันตกใจนะปกติมันเคยเห็นแต่ก่อนใส่ชุดขาว
วันใจเลือดเขาดีไหม
ดีสิสวยจะตาย
แล้วมันมันชอบไหม
หมามันเห่าปะล่ะ
ไม่
แล้วแล้วตอนนั้นที่ใส่สีนี้หมามันเห่าไหม
ห้าม
น่ะแสดงว่าหมาชอบแบบไหน เออหมามันเห่าแปลว่าหมามันไม่ชอบหรือเปล่า
ใช่
อืมเพราะฉะนั้นใส่สีขาวน่าจะดีกว่าเนาะยังไม่ได้บวชจริงหมาเนี่ยบอก อ๋อเอาออกเอาออกอย่าใส่เลยใส่สีขาวดีกว่า แต่อันนี้เศษขยะใช่ไหมอาจารย์บอกเศษขยะใช่ไหม
ใส่ขยะ
อ่าเดี๋ยวกลับบ้านไปอาบน้ำนะ แล้วเดี๋ยวใส่ใส่สีขาว
ไม่ ไม่ใส่สีขาว
อ้าวชอบสีนี้แล้วเหรอ
อืม
อ้าว แล้วตกลงเทอมนี้บวชแน่นอน
อืม
บวชไหม
เอาเท่านี้เลย
อ้าวแล้วอาจารย์ให้บวชหรือเปล่า
ให้
ให้นะเอาจริงนะ บวชนี่ยาวเลยนะ ไม่ได้นอนกับแม่เลยนะ
อืม
แล้วนอนกับใครล่ะ เอ้ยนอนกับอาจารย์นอนได้แค่สามคืน และคืนต่อไปจะไปนอนที่ไหนล่ะ
ก็นอนในวัดแหละ
นอนในวัดแหละนอนตรงไหนล่ะ
นอน
ไม่ได้นอนกอดแม่นะก่อนถ้ากรบวชแล้วอ่ะ
อืมก็คือร้องหาแม่ก็ไม่ได้ตอนเช้าตื่นขึ้นมาไม่เจอแม่ก็เรียกหาไม่ได้นะ
เขาโทรหาจ้ะ
โทรหาไม่ได้เขาไม่ให้ใช้โทรศัพท์
ถ้าก็สึกแล้วอ่ะ
เอาสึกแล้วไม่ต้องโทรหาเราเดี๋ยวแม่ก็มาหา
ต้องดี
เนาะคิดถึงใช่ไหม ไม่ต้องคิดถึงหรอกแม่ก็เดินเข้าออกวัดอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว
จู
อ่า อ้าวเฮ้ย คุยกันอยู่ดี
อ่ะหลับ
ๆอืม
หลับเลยอ่ะ
ซะงั้น
หลับเลยอ่ะ
เกือบละ ไปแล้วไม่ไหว ทั้งวัน <laughs> แบบวันนั้นนะไม่ได้นอนทั้งวันไงกลางคืนเลยสักประงกนานไป
เรียบร้อย
เรียบร้อย เณรของข้าพเจ้าหลับไปเรียบร้อยแล้ว
เอาละสามเณร อ้าว เณรกรได้ข่าวว่าพรุ่งนี้จะไปไหนนะ
ไปวัดกรุงสวรรค์ครับ
ไปทำอะไรเหรอ
ไปหล่อพระครับ
โอ้ใช่ พรุ่งนี้วัดป่ากุลสุวรรณ มีหล่อพระประธานตอนบ่ายสามโมง นะ แล้วช่วงกลางคืนหนึ่งทุ่มก็มีการเจริญพุทธมนต์เรียกว่าฉลององค์กฐิน แล้วเมื่อลืนนะทำอะไร
ทอดกฐินครับ
ใช่แล้วเมื่อลืนก็จะทอดกฐินที่วัดป่ากุลสุวรรณซึ่งเป็นสาขาของหลวงปู่สาคร ชวนแฟนคลับสิ
แฟนคลับ แฟนคลับคะกันชวนแฟนคลับมาร่วมบุญครับ
บุญอะไรล่ะ
บุญทอดกฐินกับ บุญหล่อพระครับ
โอเคก็ยิ้มให้แฟนคลับสวยๆสิอืมอย่างนี้แจ๋วเลยแฟนคลับไปแน่ๆ
ขึมชะตอนขึม อุ้ย
หลังมันสวยมากเลย
โอ้ยสวยอ่ะ โอ้ยทำไมวันนี้ดูเป็นผู้ใหญ่จัง
สิ่งใดๆ ที่กร ได้ล่วงเกินอาจารย์ ด้วยกายวาจาใจ ต่อหน้าและลับหลัง ตั้งใจและไม่ได้ตั้งใจก็ดี ขอให้อาจารย์ ยกโทษ ให้กับกรด้วย เพื่อความสุขความเจริญ ต่อไป อาหมอบลง อาหังขมามิตุมหิหิปิเมขมิตบัง รับว่าขมามิพันเต อาพนมโอขึ้นพนมมือไว้รับพร อภิวาทนาสีริสะนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังสิ่งใดๆที่ก่อนได้ล่วงเกินอาจารย์ด้วยกายวาจาใจตั้งใจและไม่ตั้งใจทุกอย่างอาจารย์ยกโทษให้กับกรทุกอย่างขอให้มีความสุขความเจริญในชีวิต ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มนะครับ เอากราบสวยๆ เสร็จแล้ว
ก่อน
ยังไม่ได้สึกนะ อันนี้ขอขมานะไปสึกข้างบนนะ
ก่อน